แปด ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เยเมสุตังเอกังสมยังภควา พาลาณสียังวิหาราติอิสิปตเนมิกทาเยตัตระโคภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตสิสเวเมภิกขเวอันตาปปะจิเตนะนะเสวิตาภาโยจายังกาเมสุกามะสุขินลิ คันลิกานุโยโคหีโนคัมโมโปตุชนิโก นะโยอนัตถสันนิโตโยจายังอัตต กิรมะทานุโยโคสุโคอนะลิโยอนัตถสันนิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณี อุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะ เมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคไสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติ สัมมาสมาธิ อยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพานายะสังวัตติ ทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกข โทมนัสสปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนรปฏิธัมปิทุกขังสังกิตเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขา ทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจ จังยายังตัณหาโพโนภ วิกานันทิราคสะ หะคตาตต ตตาตตาภินัน ทินีสยทิทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคา ทุกขนิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสะเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโค ปฏินิสักโค มุตติอนาลโยอิทังโคปนะภิกขเว ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จังอายะเมวะอริโยอัตถังกิโก กิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมา วายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทังทุกขังอริยสัจ จังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโคปนิทัง ทุกขังอริยสัจจังปริญญายัน ติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัม เมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโขปนิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจ จังปหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโก อุตปาทิทังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจ จังปหินันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุต ปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทัง ทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญา อุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโก อุตปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตพันติเมภิกขเว ปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตัง โขปนิทังทุกขานิโร โทอริยสัจ จังสัจฉิกะ กะตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโก อุตปาทิอิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณัง อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโขปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จัง ภาวิตันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปา ทิยาวะจีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตทังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุ วิสุทธังอโหสิ เนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเก โลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณะ พรัมมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจักโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตทังทวาทสาคาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิ สุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว เทวเกโลเกสมาระเกสพัมมเกสัสสมณพราหมณิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุตปาทิ อุ อกุปปาเมวิมุตติ อายมันติมาชาตินาติธานินุ ปุนัพ ภโวติอิธัมมะโวจะภะคะวาอัตถมะ นาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภินันตุงอามัสมินจะปนะไวยาการะนัสมิงพัญญมาเนอยัสมะโต โกนทัญญสวิระจังวิตะ มะรังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัมพันตัง นิโรธธัมมันติ ภเวต ภวัตติเต จะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียัง อิสิปตเนมคทาเย มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมะเนนวาภัมมะเนนวาเทเวนวามาเรนวา พรหมุนาวาเกนะจิ วาโรกัสมินติ กุมภุมมานังเทวานังสันทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุ สาเวสุงจตุมมหาราธิกานังเทวานังสันตังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติงสานังเทวานังสันตังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเท วานังสันตังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวานังสันทังสุตวานิมมานรติ เทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมานรตินังเทวานังสันทังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ปรนิมมิตวสวัตติ นังเทวานังสันตังสุตวาพระมกายกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาปราราณสยังอิสิปตเน มิคทาเยอนุตตรังธัมมจักขังปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมะเนนวาภัมมะเนนวาเท เวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิ วาโรกัสมินติอิติหะเตนะคณะ คะเนนะเต นะมุ หุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอัป ภุคัตคัจฉิอา ยัญจะ ทะสสะนัสสีโลกธาตุสัง นัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปะตุระโหสิอติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวังอัตโคภควาอุทานังอุทาเนสิ อัญญาสิ วัตโพโกนทัญโยอัญญาสิวัตโพโกนทัญโย ติอิติหิหังอายัสมะโตโกนทัญญัสสะ อัญญาโกนทัญโย ตะเววะนามังอโหสิติ